เป็นกระแสให้ถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับประโยคเด็ดจากปากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังจากไปร่วมเป็นประธานในพิธีงานสัมมนาและนิทรรศการ ห้าจี ของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีได้กล่าวทิ้งท้ายว่าเปรียบตัวเองเป็นคอมพิวเตอร์ที่อาจจะแฮงค์เพราะรับปัญหาไว้เยอะ แต่ยังเดินได้เพราะทุกคนร่วมมือ ถ้าเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ป่านนี้ก็คงแฮงค์ไปแล้ว เพราะผมรับปัญหาไว้เยอะเลย แต่ทั้งหมดที่เดินมาได้เพราะความร่วมมือของทุกคน ไม่ใช่ผม ทุกคนเดินด้วย ทุกคนช่วยกันอยู่แล้ว ผมไม่ตำหนิใคร รัฐบาลพยายามปรับแก้ อยากให้ถูกใจ แต่ต้องถูกต้องด้วยครับ เพราะทุกวันนี้เป็นโลกยุคประชาธิปไตยเต็มใบแล้ว ก่อนที่คุณอ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์ดารานักแสดงชื่อดังจะออกมาโพสต์ภาพข้อความเกี่ยวกับก่อนที่คุณอ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์ดารานักแสดงชื่อดังจะออกมาโพสต์ภาพข้อความถึงเรื่องนี้ผ่านทาง ทวิตเตอร์ และ อินสตาแกรม ระบุว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์คงเป็นคอมพิวเตอร์ตกรุ่น แต่ถ้าอยู่เพื่อค่าคอมไม่รู้เหมือนกันเนาะ พร้อมแคปชั่นก็ตรวจสอบไม่ได้นี่ ว่าไงท่านผู้ชม โดยมีแฟนคลับและชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก